นี่เว้ย ใส่งามเลย
ผ่าน
อุ้ยอุ้ย
ว้า
อีนี่ นะ ลอยทั้งลอยนี่นะครับผมรู้นะ โอ้นักกึก 3-4 ขีดแล้วตัวนี้ ตัวงามๆเสียดายเลย ใจ 2-3 รอบนะครับ
มาตรฐานยังเหมือนเดิม
<laughs> หมอกรับรองเนาะ
หมอก
ว่าตัวนี้แล้ว
หมอกมี
สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับมาเปิดตัวกันค่ำหน่อยนะครับวันนี้ตัว มาหาลุงศรีผมแล้วนะครับเนอ ครับบุญน้ำพริกเขานี่ลุงศรีเขามาปักเบ็ด
สัก2 กิโล
ใจเหยื่อ ปลาหมอยังเก้านะลุงเนาะ
หมอ
ครับมารุ่นกันพอนะครับเนอนะครับ แผนก เสบียง แผนกเสบียงล่างดีๆเอามาเป็นถุงเลยก็นี่
คิว
<laughs> พอมัน
ลงคลิปพันนะ
เอาไปเดี๋ยวจะไปตัวลุงศรีนะครับ กี้ขากลับมาก็ได้มา 3-4 ตัวแล้วนะครับนี่นะครับเดี๋ยวก็มาพอ ใส่ครับ
บุญใส่2 กิโลครับ
นี่นะ
ลุงศรีว่าวันนี้เอาเบ็ดปอยาวมาไทยนะครับ
มันยาว
<laughs> 2 เมตร
2 เมตรนะ
ความยาว2 เมตรใจขอเบอร์อย่างนี้ลุงนี่
13
ขอเบอร์13เย็นเหรอ เบอร์ เมียงตน
นี่
2 เมตรได้
เบอร์ 9
ดูต่างใจเราของมันลึก
ไผ จะไปย่ำไผจะไปสั่งเนี่ยเบ็ด2 เมตรนี่นะมันมีไผเงี้ยขายนะ มีอันนี้ เงี้ยเฉพาะ ตัวเก่าได้
ใจเองนะครับเนาะ
ได้เอง
ครับสั่งมาได้ใน2 เมตรเงาล่ำเหล่ายาก
สั่งมาได้ ส่งยาก
ครับ ดูวิธีการเกี่ยวนะครับเกี่ยวเหยื่อปลาหมอ ตัวน้อยๆเนาะ
เกาะหลังดื้อนี่นะมันตัวน้อยเกาะหลังดื้อมันนี่เลย เนี่ย เกาะ
ก็หลัง ตัวสักนิ้วก้อยเนาะ
ก้อย
กำลังใส่กำลังงาม ห่วงมันลึกนะครับเลยต้องใจเบ็ดยาว
ก็รับ <laughs> นี่เราอย่างคือ
นี่มันรุ่นกันพอนะครับรอบแรก นี่ก็เปลี่ยนเยอะไปเรื่อยๆนะครับถ้ามันตายก็ไม่ได้
เบ็ดเงายังได้ลงเนี่ยนะ
นะครับโน้มลงมาเลยโน้มขึ้นมาเลย
ลงอย่างเดียว
มันต้องถอดนะครับ สีจมเปลืองเยอะกันนะ
เฮ้ย
มันต้องรอบสองรอบแรกนี่มันตัวใด เอาเหยื่อมาเปลี่ยนนี่นะครับ นี่เขาอยู่ไหนนี่บ้านอย่างนี้ สันสลิดกะ อ๋อนี่เป็นลำห้วยนะครับลำห้อง แม่น้ำ
เนี่ยเนาะ
โอ้แม่นอนนะครับเนี่ย
แบบจะเยอะกันนี่
<laughs> เยอะกะ กันเวทอ่อนนะครับแอคชั่น
มันเยอะอ่อนนะ อ๋อ
ปล่อยเลยทำเหลือ
อ๋อ มันใหญ่บอก
ปล่อยเตอลูกเลย เนาะ
ลูกปรากฏ
ไม่เป็นแผลหุ่นใหญ่ก่อน เดี๋ยวหน้ากับเมา ครับ
เนาะ แต่ใหญ่เนอะ น่าจะว่ากัน
ครับ หน่อยก็ว่ากัน
อ๋อไม่ลำเลย
หัวเบ็ดฮักวะเนาะ ตัวใหญ่ลำ ปล่อยไปครับ
กี่ตัว
สักตัวมันใส่ไก่เตะไก่ว่าเบ็ด
เออ
นะเอามาแล้วอ่ะ
ไหน
ได้ก็
ได้แล้วครับ เติมเลยกูหลังไง
จะไปจม
เหมือนวันนั่นเลย
ห้ามจม ไปเขาห้าง
ไปเดี๋ยวไปป้ากันที่ห้างก่อน
ห้ามจม
เอาละบ่ คน ชน
งามอยู่นี่
ใช่งามอยู่ ได้
ตัวโลนี่
<laughs> ดูหน้าตัวโลเนาะ
ตัวโล
กดดูนี่เอาได้อยู่ กิมน้อยล่ำ เก็บไปต้ม รดน้ำร้อนๆ
นี่จ้ะ
ใส่เบ็ดเนาะลิ้วหมดอ่ะ
ใส่ไหมนี่ให้ลิ้วง่ายแต่เนี่ย คือมันคิด
ปลดอาวุธด้วยนะครับ กิม
ออกมาเมื่อคืนเนาะ
มันบินกะ
ยังงูดิน
นี่หลังก็ไทยอะไรลุงน่ะ โอ้เนาะเนาะ เนาะ สีใส่อยู่นี่50หลัง โอ้ปลาซ่อนเหมาะ นี่รอบแรกอยู่นะครับ ตัวใดเตือ โอ้ ตัวงาม มัน กาปิ๊กเผยๆ โดนให้มันนี่นะ
ว่า
เจ้าเหยื่อมันหมดนี่คน ถ้ามันลื่นก็ปาดสายนะครับ ถ้าล่วงไปนี่มันจะตาย
ตายแล้ว
จะได้ปลา ปาดไกลๆ ปาดไกลๆ นะครับ กระเสิร์ต <laughs> โอ้ ถือว่ากระเสิร์ตนี่ <laughs> กระเสิร์ตไกลบ่สะดวกออกคลิปนะครับ เน้อ ซี่ก็ถามหานะครับเนาะ <laughs> ปาดไกลๆ ไกลๆ กดตกน้ำเจ๊ยัง กดของเปิ้นมาหันสาย เวลาเปิ้นเอาไปกินนะครับ
มาสไตล์อีกเลยนะ อันเกี่ยวเขาสั้นๆ
แม่น
เลยนี่ สไตล์เดียวกัน
เออ
หน้าเขาแค่แค่ไหมเนาะ
ไป 50 หลังนะครับ เรียบร้อย ครับ ปิ๊กนี่เผลอๆ จะได้ติดไม้ติดมือแหมนะครับ โอ้ นี่นกเอี้ยงอยู่บนนู้นนี่ วันนั้นไปแอ่วร้านอาหารก็ไอ้บุญเขา สาวเด็กเสิร์ฟจื้อนกเอี้ยงไอ้บุญเอาติ๊กว่ะ
เออ เลี้ยงบ่เลี้ยงเนาะ
เออ กั๋วเลี้ยงควายเฒ่าอีกว่ะ <laughs> นกเอี้ยง
เลี้ยง
ไอ้บุญ ไอ้บุญบอก เออ ว่านั่งจกเหล้ามาเอาติ๊กว่ะ กั๋วเขาว่าเลี้ยงควายเฒ่า นะ ถึงวันแล้วนะ ลุงศรีเนาะ ขากลับนี่นะ กินเร็วนะครับ ปลาสะเด็ดนี่ ตะเกียบจะจ้าหน่อยนะครับ เหนียวไว้ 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 โอ้ ปลากด ไส้กำลังต้ม
กดว่า
เนาะ
น้อยอยู่นี่ นี่
หลับ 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 โอ้ ตัวหมกงาม
มีปล่อยมันได้เนาะ
ครับ ปล่อยมันได้แหละ
เดี๋ยวจะไปกินปลาน้อย
เขาได้มาอยาก
เข้าบ่ได้
หนึ่งตัวนะครับ ขากลับ
อีหล่าแนะนำลุงดีๆ ของ
โอ้ ซ้ำ
มันก็ได้ไหม
การเคลื่อนไหวผมละ
แนะนำลุงอย่างอื่นของเจ้าเหีย
นี่จะเป็นปลากดนั่นนะครับ
หมุนไงครับก็
ยิ่งดึก
เริ่มแล้วนะ
เริ่มจะใหญ่แล้วครับตัว โอ้ย
ไปก่อน เดี๋ยว
อุ้ย
แค่ว่าเกือบอกเลยสบายมากเนาะ
โอ้
นี่กะ
ยอดละ ครับ
ยอดก๋วยเตี๋ยวเนาะ
หมดอาวุธ
ได้
เสียอย่างเดียวนะป่าเนี่ยถ้าว่านี่มันค่อยอดตายเนาะ
ขังไม่ได้นะ
ครับ แต่ถ้าขังน้ำไหลนี่ได้อยู่
เดี๋ยวเอาใส่น้ำแข็งอย่างเดียว
ต้องนอกไปเลยเนาะ
นอกไปเลย
ครับ
ไม่ได้ นี่เสียรสชาติ
<laughs>
วัดสันสลิดเนี่ย
ตอนนี้น้องเด่นกำลังมาตุ้ยหาทีมงานเขานะครับ
เราจะเลี้ยวซ้ายจะไป ตามบันไดตัวมาถึงห้านแล้วมันจะมีสามมันจะมีโก้งที่สามแยกแน่ แล้วตัวเข้าที่ซอยนั่นเลย แล้วก็ตรงมาแล้วตัวมันต้องไปเลี้ยวซ้ายนะ
โอ้ช่อนช่อน
ตัวมันต้องไปเลี้ยวซ้ายเนอะ เบาอ่ะ อัน
สวิงเนาะ โอ้ยเสียดาย บทดีๆเนาะ
อูเข้ามานะ
แต่เถอะมาตรฐานอยู่แล้ว
มีมอกเนอะ
โอ้โหกำก่อนกันเวทเปิ่นรับรองเรียบร้อย บรรยากาศนะครับ FC ท่านได้สนใจก็อยากมาเอวหาทีมงานก็มานะครับเชิญครับ ปากันมาใส่เบ็ดมานั่งกินบรรยากาศแบบนี้นะครับ
ป่าก็มีเป็น10ซอยมั้ง
นี่ล็อตแรกที่ใส่มา
ครับ
<laughs> ต้องเดินสมัยตั้งเข้ามาดู
ครับผม
นี่รอยวุ้น มาตรฐาน
โอ้มันใจมันเลยมันเบง
ได้เลยขังน้ำไหล
แต่
มันบอกคือใส่ห้องมันใส่นั่นนะ ใส่กลางตรงป่าละหมดเลยวุ้น ลิ้นเนี่ยมั้ง
ประเดี๋ยวนี้ตัวเขาเส้นใหญ่
อันนี้ FC ตัวมาละนะครับ น้องดิน ต้องลุงสีต้องไปฮับนอกนะครับมันมาถูกหลง
ป่าเนี้ย
ไหน โอ้ดีครับเด่น
อันนี้
ครับผม
โอ้สนับสนุนป่าเสด็จ วัดตะโต
ตายนักอะเป็นก็มีตายก็มี
ขัดออก
ตายมก
ใส่ออกตายเอาทอด
ตาย
ตายแล้วน้ำมันพืชได้มุกซื้อมาอย่างไร
ต้องเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนนี่มันคำน้ำ
โอ้นี่ป่ามันใส่ก็เนี่ยเนาะ ขนาดตัว
มีถุงกันนั่น เอาถุงมาอุ้ย
ลุงเนี่ยถังดำเนี่ย
มีกระถุงเหล้านะ
ลุง
ถุงเหล้านะ
เคยเอาใส่ถังดำใส่เนี่ย
ถังน้ำไงน่ะ ในรถนะครับ
เหยื่อ
ถังนี้เอาไว้นี่ก่อนก็ได้แล้วครับลุงศรี
ฮะ
ถังนี้เอาไว้นี่ก่อนก็ได้
นี่
ครับเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำมันเห็นนะครับ
โอ้ยไปซอเด็ดผักบุ้งมา
ฮะ
ปลาเสด็จตาย
พัดกัน
แกงใส่ผักบุ้งกะไอ้ โอ้สุดยอดเลยนี่เหนือ
ตัวใหญ่หน่อยนะครับเนาะ
มันตายนักนี่
ลงข้างลงอย่างนี้
นั่นแหละปลาไซ ใส่เอา เหยื่อจันนี้เลย ลูกปลาหมอต้องเลือกเอาตัวน้อยๆตัวใหญ่แกงใส่ผักบุ้ง แกงใส่หนอส้มกันนี่
เลยอย่างนี้ยากวะนี่กะ
อุ้ยเมื่อกี้ ผักบุ้งแกงไปใส่หนอส้มใส่ปลาน้อย
ป่าบุญไป
ขอบคุณมากนะเดนเนอร์
ครับผม
เอาป่าเพื่อลูกสีครับครับขอบคุณ
ตรงนี้
โอเคครับเดินทางปลอดภัย โอ้สุดยอดนะครับ มาแวะเวียนหากันนะครับเอาเหยื่อมาให้ลุงสี
เนี่ยนี่เรา
เฮ้ยยังจะไปเก็บผักบุ้งอะ
แปลงไฟน่ะ
ไปนี่รอบสองครับอุ้ย standby
ครับ
โอเค เอาฐานไว้
นี่ก่อน
ลูกศิษย์พี่เปิดมาที่ตัวผมได้เลยไปไหนโม่ เดี๋ยวกันเบ็ดอยู่เปี้ย กันเบ็ดเปี้ยมาเลย
ลูกปลาก็ยังดับ
ติกา
มันไม่ใช่
เนาะปลากันเนี่ยไม่ใช่ลูกปลานี่นะ เปี้ยหมด
เบาเหงา
โอเคอยู่ งาม
8 โตกันเนี่ย
8 ตัวโลแหละ
โอ้โหเนี่ย
เกือบรุด ทิ้งช่วงไว้เหมือนเกือบหมดดี ประมาณชั่วโมงไปก็มันใจได้นะครับ
จะได้กูได้จวบ เดี๋ยวนี้เป็นที่
ปลาเสด็จนี่ส่งหน่อยปลากัดให้มองไปใส่นะครับเบ็ดนะปลาก้อนหวานนะครับ
หวาน
ปลาริมทางไผ่มาเล่นน้ำนี่เจ้าอีปลากัดหวาน เป็นปลาเสด็จนี่ห้าบาทอีตวบ เรียบร้อย
เรียบร้อย จบข่าว ปลาเสด็จนี่มันนี่ดู โซก ตัดโซก
ห้าบาทอีตวบเรียบร้อย ปลากัดห้ามเด็ดขาด ปากหวาน อุ้ยเดือดร้อนยังครับมั้ง
ห้ามกินเหล้านั่งนะเว้ย
เว้ย standby standby อย่างเดียวอุ้ย สีมีการเคลื่อนไหวแล้ว ไอช่อนไอช่อน
ก็นี่จะเป็นมาเนี่ย แต่จาน
เนี่ย มันเกาะวินเนาะโอ้แล้วอ่ะ
บักกามอะเนาะ
โอ้จะน่าต้องเอาสวิงมาด้วยเดี๋ยวลุง
ว่า
เล่นเวทมันถึงติดตัวตลอดอะสวิง
สวิงนะ
ครับ
เอามาด้วยเนาะ
แม่น มันแต่ฟังมันลึกเวลาหลากขึ้นมานะมันเกาะ
แต่ไอ้กำก็ถึงกำ
มันแน่นแต่มันจะหลุด
ติดกำนะ
เออ
นี่มันกินมันแก่มันเล่น
เออแม่น ครับ นี่ลุงเอาหมอ มันก็มีหลุน
เย็นขี้ว่ะ
อันนี้ใส่ถุงลึกอีกต้องเอาสวิง ครับ
ไว้ใจมันได้เนาะ
โอ้ตัวนี้ลื่นกินลึกหน่อย
ติดสติงติดได้นะ
นี่
นี่ก็เหมาะนี่นะ
หามาแล้วกันขวบ เหลือ
ในเต้าอะ เดี๋ยวนี้
เหยื่อเลือกมันต้องเอาตัวใหญ่ลำไปครับ เวลาเกาะหลังนี่ก็ออก ไปโซนตั้งหางหน่อยเนาะ
มาหน่อย
ครับมาเดียวก็ตรงคอตรงอย่างมันนะครับ
ได้พ่อคอ ไปอ๋อ
กด
ปรากฏว่า
น่าจะ นะครับ
ตัวใหญ่แต่
กลิ่นสังเกตปลากดกลิ่นมันจะแบบ หนุบหนุบเนาะ ถ้าเป็นปลาลิมนี่มันจะกลิ่นแบบกระตุก ลากคอมันมา
มันใจมันถึงใจอะ ไอ้นี่จะว่าเอ๊ะธรรมดาเนาะเพิ่นจะได้เนาะ ยังไง
ใส่ผมพอใหญ่ ป้าหลุ่นกึ่งกิโลขึ้นนะ
ก็ว่า กับนี่นะ
ครับ อาวุธ อันตราย ขึ้นลงขึ้นลงนะเพื่อเลือดเพือดผาด เส้นเวทว่าเอาออกว่ะ
ไอ้นั่นมักอีอ่ะ
ว่าไอ้บุญน้ำพริกมัก บุญน้ำพริกมักไอ้วะ
<laughs> มักอย่างนี้ครับ
มักอย่างปากกด นึกว่าเขาโอ้ยเส้นเวท
ไปออกไป บุญพี่ก็มักเลย
น้องยิ้มก็ไม่ได้กินปลากดสักกำนะครับไปมันจับมงได้กินกับปลาหลิมเหมือนมาโลกชลบุรีมาใครมากินปลากด
ชมบุรีมั้งครับ
ครับ
ที่ยิ้มนะ
ครับ ไปด้วยกันไปคืนนะกัน
เมื่อมันอ่ะ แกกลับแล้วครับ
ครับแล้วครับตอนนี้เปิ้น เห็นโทรมากี้บอกอยู่นครสวรรค์ละ นะครับขอบคุณจะนักนะครับเน้อน้องยิ้มนะครับ
จะไปกี่โมง
FC ทางชลบุรี หลายๆท่านหลายๆคนด้วยนะครับผมอยากจะมาเอวนะครับวันหน้าถ้ามีเวลา มีโอกาสก็มาเอวนะครับเน้อทีมงานยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ ใครอยากมาสัมผัสบรรยากาศ แบบบ้านนอกบ้านนอกอย่างนี้นะครับ
อะไรทั้งนั้น
ช่วงนี้ก็ปักเบ็ดมันหน่อยนะครับเดี๋ยว แหมสักเกินอาทิตย์ก็คงจะใส่กับฟันกันเนาะ ไปซ่อนตั้งหนูวงนะครับเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ
นี่นะ ที่มันต่วงเลย
อย่างอันหมูผู้ยุ
มาอยู่ในมาอยู่กันนี่ นี่เนอะ
ดินอยู่กะยกยก
นี่เนาะตายไปนี่
โอ้
มาอยู่กันนี่
ได้
เดี๋ยวได้ออกมานี่เนาะ
ครับแม่นเกี่ยวก็ออก
ได้ ว่า
จริงต้องปืนนะมันมียาเสร็จยาเสร็จอย่างมันก็บติดมันก็ป่าจะติดอยู่ ปลาไปเกาะ ยาเกาะอย่างนะครับมันเลยรุดนี่ไง
ปลาเนี่ย
กันอ่อนปลาไป
กันเบ็ดมันจะตีอยู่มั้ง
โอ้ หมูหมูเฮ้ย ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่
นี่เหรอ
ดิ้นอยู่
ได้เหรอ
วันนี้ดิ้นอย่างไง นี่ผมกันเนี่ย
นี่ได้นี่ รู้มันตัว
ละละ
มันอยากจะไปเลยป่ะ ไม่เห็น
ระวังสายเวทติดแล้วนะอยู่
มา ยาปกำ
ครับ
ว่าไปก่อนเนาะ กำขี้เลยกำตัวด้วย
โอ้งามอยู่นี่ ไอ้ช่อน
เนี่ยได้ยินขี้เนาะ
ไม่ เอาเนี่ยออกมาเจ้าปุเรีย ได้3 ตัวโลดูนี่ เอ้ยมาจากหน้ามาจ้ำกระหีบนะครับ
โอ้มันแน่นอน
<laughs> หมอโกรับรองแล้วครับ
ตัวมีหมอก็เรียบร้อยแล้ว
เออครับ นี่เจ้าอยู่นะครับมันตอนนี้ประมาณตอนนี้ก็ เกือบจะ4 ทุ่ม
เจ้าอยู่
มีหลายรอบอยู่นะครับถ้าคลิปที่มันยาวไปก็ขออย่าตัดต่อเป็น2คลิปนะครับ2ตอน ใครสนใจนะครับกันเบ็ดนะครับ พร้อมใส่ก็มีเบ็ดกันเปล่าก็มีนะครับติดต่อลุงศรีนะครับ เดี๋ยวถ้าทักมาแล้วผมจะเอาเบอร์ลุงศรีไว้ให้นะครับเนอนะครับเอาเบอร์เน็ตอัน ไปเนาะ
ไปก็ได้
เพราะเปิดมีไลน์นะครับของลุงศรีนี่ ไม่ค่อยจะได้เล่นไลน์กันเลย
ถ้าเล่นไลน์เขาหาลูกไฟไหม
ครับ เดี๋ยวจะเบอร์ล่าไว้ให้นะครับ
มาเลย
เดี๋ยวราคาก็สอบถามเองนะครับ มีการเคลื่อนไหวกันลุง
นี่ ไปอ๋อ
นี่น่าจะเป็นปลาลิมนี่ โอ้ปลาโกด
นี่ ปรากฏว่า
ปลาโกดว่า เออแน่นะลุงตอนนี้ไปลืมเถอะ ขาดหลายตัวแล้วนะ
ถ้ามีนั่นนี่เรียบร้อยเนาะ
นี่ได้ไปเลย3 ตัวแล้วนะยังมีสวิงตัก
ตามแล้วนะได้เจ้าเนาะ
ครับ แม่น ตั้งแต่รอบแล้วล่ะ
มันบัดติดโนได้ถ้าติดโนได้จบแน่ติดโนนะ นี่มันตัวมันใหญ่
เออตัวใหญ่จะได้นะ นั่นเถอะเว้ย
อย่ามาอื้อได้โดดลงตัวเอง
ก็
เพราะมัน
นี่ครับหน้าจะลงเครื่องลุงสีเอา
โดดลงตัว
สวิงมาตักเลยนะครับกันพลาด
ใส่นี่ต้องสวิงเนาะ
ครับ
กัดใส่
เวลามาใจเบ็ดกับพื้นนะครับ ผมถึงหลังสุดท้ายนะครับเนี่ย
หลังนี้อยู่ เจ้าก็มีอยู่ ไป เรียบร้อย คิดนั่นตัวไหน
โอ้ นี่จ้ะฮะ ยังไง มันติดขอบปากเลยขาด
ดีนะ
แม่น
เจอนักเด้อ รุ่นนี้ก็คือเนาะ
เออ
แต่อย่างนี้นะ
ตัวงามๆนั่นนะ
หมดทิศ
ครับ
หมดทิศหามห้วยอะไรอย่างนี้
คำสิ้นคำสร้อย เดี๋ยวขากลับติดไม้ติดมือของหูนะครับครับ
จะได้ในสองตัวแล้วเนาะ เจ้ากระโต
เดี๋ยวหน้าต้องเอาสวิงมาตัวนี้
ว่า จะไปลืมนะ
การพลาด ตัวน้อยนี่มันจะได้นะไม่ค่อยจะได้แต่ตัวใหญ่นี่กะ
ไปแล้ว
ลำบาก
ไม่ได้
นะครับเดินกับเจ้าของใกล้ๆครับระยะทางก็เป็นกิโลกิโลเดินใส่เบ็ดกันนี่
เราเอาผักบุ้ง
ฮะ
เอาผักบุ้ง
จะเป็นยังไง
โน่
เมนูค่ำคืน จ่อผักบุ้งนะครับ คอยติดตามในช่องชีวิตคนนอก FC นะครับ